กระทรวงการต่างประเทศของจีนระบุโดยอ้างอิงคำกล่าวของประธานาธิบดีสี จิ้นผิง จีนพร้อมกระชับความร่วมมือและส่งเสริมความเป็นหนึ่งใจเดียวกันกับปากีสถาน แต่ได้เรียกร้องให้ปากีสถานรับประกันความปลอดภัยขององค์กรและบุคลากรของจีนที่ทำงานอยู่ในประเทศ
จีนเป็นพันธมิตรและนักลงทุนรายใหญ่ของปากีสถาน แต่ทั้งกองกำลังแบ่งแยกดินแดนและกองกำลังอิสลามได้ทำการโจมตีโครงการต่าง ๆ ของจีนในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ส่งผลให้บุคลากรชาวจีนเสียชีวิต ประธานาธิบดีสีได้พบปะกับนายอันวาร์ อุล ฮัก คาการ์ นายกรัฐมนตรีรักษาการของปากีสถาน ซึ่งเขาอยู่ที่กรุงปักกิ่งในสัปดาห์นี้เพื่อเข้าร่วมการประชุมโครงการหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางของจีน
ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นประธานาธิบดีสีจิ้นผิงค่ะ กล่าวว่า ทั้งสองประเทศเนี่ยควรมุ่งเป้าหมายไปที่โครงการโครงสร้างพื้นฐานระเบียบเศรษฐกิจจีนและปากีสถานค่ะ หรือ ซี พี อี ซี นะคะ ในรูปแบบที่ดีขึ้นกว่าเดิม เพื่อที่จะส่งเสริมความร่วมมือทางด้านนิคมอุตสาหกรรมค่ะ เกษตรกรรม เหมืองแร่ พลังงานใหม่ต่างๆนะคะ ตลอดจนการดำเนินโครงการเชื่อมต่อที่สำคัญโดยเร็ว ขณะเดียวกันประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะคะ ก็ได้เรียกร้องให้มีการรักษาความปลอดภัย ให้กับผลประโยชน์ของจีนด้วยค่ะ
ซี พี อี จี ซึ่งเป็นโครงการเรือของ บี อาร์ ไอ ที่มีมูลค่ามากกว่า หกจุดห้า หมื่นล้านดอลลาร์ของจีน ที่ให้คำมั่นเกี่ยวกับการพัฒนาถนนทางรถไฟและโครงสร้างพื้นฐานอื่น ๆ